ก็สวัสดีครับผมวันนี้มาลงแรงเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ฟาเป็นเอเดนดอร์นะ ตอนนี้ผมกดมานะครับ ตัวมั่นใจนะครับ แบกง่ายนะครับตัวนี้ ผมก็มาฟาร์มนะครับผมนะ เราก็เก็บทุกตัวนะ อันนี้ผมเล่นเก็บทุกตัวนะครับผม ก็ขึ้นมาเก็บเป็นในส่วนของนี้นะครับ แล้วก็ มาเช็คแดงเขานิดหน่อยครับถ้าเขายังไม่ตีเราก็สวมเลยครับ คลิปเดินไปแล้วนะ คือต้องอ่านลายคลิปเลยนะ ถ้าเราเดินเข้ามาจังหวะคลิปมันเดินมา มันก็จะเห็นนะครับ โอเคได้แล้วเราก็ไปครับ สวยนี่นะครับ เจอต่อครับผม โอ้โห โดนแน่กู เอารอดเว้ย อ้าว สวยครับ โอเค เล่นต่อครับ เต็มเลือดชิวๆครับ อย่างนี้ก็สร้างความได้เปรียบต้นเกมมาค่อนข้างเยอะนะ คือชินเนี่ย เอรันดอร์น่าจะแพ้อยู่นะ ทางที่ดีถ้าเจอชินอะ ผมมองว่าแผ่นนี้เล่นลิงดีกว่านะ ส่วนตัวครับ มองว่าลิงค่อนข้างที่ตอบโจทย์นะ โอเค บน4เราก็4เพื่อน แต่ผมกลับเฉยๆ ฟาร์มก่อนครับผม ค่อยๆฟาร์มไปนะ โอเค ทีมเสียว่ะ เริ่มเสียละเขาขอเป็นคอมโป้งนะครับ ตอนนี้อ่ะ ตัวที่ดีคือนาคอนนะ แต่ว่าผมเอามาเล่นคู่กับบลูอี้เฉยๆครับ แบกง่ายด้วย เล่นคู่กับบลูอี้โหดนะครับ แล้วเราเก็บ object ให้เพื่อนหน่อยนะครับ จะได้เปรียบนะครับ โอเค ค่อนข้างเอา นี่สวยครับ ผมจะเน้นฟาร์มไปก่อนนะ เพราะว่า ทีมมันทรงๆว่ะทุกคน ลาวิวด้วย อาจจะแพ้ยูสูอยู่นะครับ ขอฟาร์มก่อนแล้วกัน โอเค เหมือนข้างล่างจะมีประเด็นวะฟอรินไม่เอาจัดเลย 3 คนนะถึงจะเอามันลงเลย โอ้โห อ้าว เฮ้ย ไม่รอดครับ เหลือง เหลือง เก็บยา เก็บยง เก็บยา โอเค เพื่อนเรียกว่ะ อาจจะต้องไปนะครับ เฮ้ยแต่ว่าก็อยากได้คลิปอะ ผมไม่ไปหรอก สวย เห็นไหมผมไม่ไปก็ได้อยู่ ผมเก็บ object ให้เพื่อนต่อครับ สวยครับผมค่อยๆเล่นนะ น้องใจเย็นครับ แรงจังวะสองตัวนี้ คอมโปกอะ เอาเหรียญจัด โอเค ผมก็มาตีแดงนะ เหมือนมีคนดักผมว่ะทุกคน ผมได้อยู่นะ อ้าว ได้เว้ย มีหน้าหลุด ไม่คอเองนะเมื่อกี้ สวยเลยละ มาดิเฮ้ย ไหนฟอเรนเมื่อกี้เดินเดินอยู่แถวแถวนี้นี่ นี่ไงมีตัวหนึ่งอยู่นี่ โอ้โห มาครับ เล่นต่อครับ เอาดี ลูอี้ตายว่ะทุกคน ต้องถอยแล้วนะ ไม่เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ โอเคครับ ผมเติมเงินเล่นต่อเรื่อยๆแล้ว นี่ฟอร์เรนน่าจะเหลืองอะ โอเค เหลืองไปหนึ่งครับ มาผมค่อยๆเล่นนะ ผมก็พยายามแยกดันไปก่อนนะครับ คือตอนนี้ผมน่าจะดวลในทุกตัว ยกเว้นมีหน้านะครับ ผมสู้ได้หมดอะ แต่ว่า ชินเนี่ยผมแบบไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมไม่รู้ skill มันนะ ผมเข้าใจอยู่ว่ามันจะมีล็อก อย่ายืนใกล้กำแพงก็พอ มันมีล็อกนะครับ โอ้โห ปิดชินเลยได้เลยเนี่ย ได้ปะวะ ผมปิดนะ โอเค ได้2ครับ เอาดี มันจะเก็บสแต็กมาใส่ผมอะ แต่ว่าไม่รู้นะ ว่าพอเดาได้อยู่นะ มาผม ฟอร์เรน ผมจะไหวปะวะ อันนี้ผมจะเล่นเป็นเนี่ย การเวทนะครับ เอามาแก้อยู่กับเอลสูนะ ไอเทมแก้ตัวโป๊กนะครับ แล้วผมมาเคลียร์คลิปนี้แล้วกลับไปฟาร์มลายเดิมต่อครับแล้วก็ค่อยเล่นนะ นี่ครับกลับนะครับตรงนี้เดี๋ยวให้คลิปมันดันเองครับ มาครับผม โอ้โหตรงนี้อยากเล่นมากเลยอะ เนี่ยกูเติมทำไมเลือดงงไอ้ฟอร์เรนมา โอเคผมได้ฟอร์นะ ดันต่อเลยแล้วกัน โอเคทุกคน ดาร์กเกิดนะเมื่อกี้ผมไปดันแล้วมันดันไม่ได้ครับ อันนี้ผม มีเจาะใหญ่ครับผมเล่นตีไคชิวๆนะ โอเคได้หนึ่ง ได้สอง ไม่ได้แล้ว ถ้าเจอดาร์กต้องเคลียร์กลางก่อนอะ ตามแผน มันจะผลักผมเปล่าวะ โอ้โหอยากเล่นอะ เออได้หนึ่งไอ้ห่า มันแม่นดีเฮ้ยเพื่อนมันจะเหลือเลือดไปทำไมติ้งหนึ่งเออจบเลย หมด มาครับผมใส่ได้อยู่นะโอเคทำไมมันเล่นยากอย่างงี้วะตานี้มีหน้ามันก็เล่นดีเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮียเหลือกูคนเดียวทีนี้เล่นเกิดดีวะ โอ้โหอย่างแรงเลยสุ โอเคทุกคน ไฟนี้ผมมาเติมเพื่อนนะ วิดฟอร์เรนนะครับ โอ้โหโดนจินผมโดนจินมา โอ้โหไม่ได้สับอะไรเลยตายเลย ลาวิวเอ้ยลาวิวเนียนครับ บายเลยแล้วกันนะครับ บอกทีมยืนนะ ได้พอโอ้โหไม่ได้วะ โอ้ลาวิว ความหวังของทีมเพื่อน มันคือความหวังของทีม อ้าวเฮ้ยพลาดว่ะ ยุยใจร้อนไปหน่อยครับ ไม่มีเพื่อนกลับอีกเหลืองสิครับแบบนี้ ก็ไปเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside.